คอหวยแห่ส่องมดดำล้วงไหจับลูกปิงปองหน้าศาลปู่อือลือฮือฮาได้เลขสวย นับถอยหลังวันหวยออกงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนเหล่าคอหวยก็ไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดคนดังเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคล่าสุดทางด้านมดดำคชาภาได้เดินทางไปยังศาลปู่อือลือร้อยปีบ้านเสกโพอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเพื่อทำบุญและถ่ายรายการงานนี้นักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดประจำวันที่หนึ่งเดือนเมษายนโดยทางด้านงานนี้มดดำคชาภาได้เผยคลิปผ่านทาง ติ๊กต็อก ขณะไหว้ปู่อือลือก่อนที่ทีมงานขอให้ล้วงไหจับลูกปิงปองหน้าศาลปู่ซึ่งได้เลขสวย แปดเจ็ดเก้า ทำเอาแฟนคลับเข้ามาแห่สาธุกันเป็นแถวซึ่งข่าวนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรก็จัดว่าเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลไม่ว่ากันค่ะ